เอา ฮะ
มานี่ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เอ็กเปิดเมลมาแล้วก็เก็บเปิดดูว่าเอกสารอะไรเนี่ยมันมีจดหมายถึงคุณเนี่ยค่ะ
จะไม่
มันเป็นจดหมายของโรงพยาบาลน่ะมันเสียอะไรตั้ง864เนี่ยค่ะ อธิบายหน่อยสิคะ นัตพงษ์เนี่ย
864
864
อ๋อโรงพยาบาลฉุกเฉิน
เออ UMC
UMC ไปฉุกเฉินไปห้อง ฉุกเฉิน
Quick Care Quick Care ใช่ไหมนี่ไง
Quick Care
Quick Care นี่ไง Spring Quick Care Spring Valley Quick Care
เอาไหนดูสิอ๋อ
Remove Impact Ear Wax Unit เออ
unit อ๋อ ไปเอาขี้หูออก
<laughs> อธิบายที่มันเป็นยังไงอธิบายมา
ไปอาบน้ำแร่แล้วไปกระโดดในน้ำสกปรก
อ๋อแล้ว
แล้วน้ำมันเข้าหู
อ๋อที่คุณบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วก็ไปให้เขาเอาออก
อ๋อที่บอกว่าเมียพูดอะไรไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลยเขาเอาออก
ที่เมียบอกไม่ที่เมียบอกว่ารักจังเลยไม่ได้ยินเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้ยินเลย เขาเอาออกพอเขาเอาออกไปเขาเอาสเปรย์ฉีดออก800 เหรียญ
800 เหรียญ
แต่เสียแค่10 เหรียญเพราะมีประกัน
โชคดีที่เราซื้อประกันนะคะท่านผู้